สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์พามาดู See นะคะ Wie heißt das See bitte? Alpsee นะคะ สวยเหมือนกันนะคะเนี่ย วันนี้จะมีอากาศครึ้มหน่อยนะคะ มีก้อนเมฆ ทำให้ ไม่ร้อนมากค่ะ ปกติถ้า มีแดดนะคะ จะร้อนมากๆเลย มีคนเล่นน้ำด้วยนะคะ น้ำจะเย็นๆหน่อย เห็นไหมคะก้อนเมฆครึ้มเชีย มือบัง เป็นแม่น้ำที่ใหญ่นะคะ ที่เขาจะเรียกเซค่ะ เหมือนจะเป็นทางบ้านเราจะเป็นคลองน้ำใหญ่ค่ะ <laughs> อากาศสวย อากาศดีค่ะ ไม่ใช่สวย ไม่ใช่บรรยากาศสวยดีค่ะ ทำให้ดีแลกดีนะคะ บรรยากาศ คน ปั่นเรือด้วย ปั่นเรือเล่นนะคะ ถือว่าสุดยอดค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ ชื่อ F F F C นะคะ สวย เสียงคลื่นนิดนึง ถ้าแดดออกนี่จะ สถานที่นี้จะสวยเลยนะคะ แดดส่องนะคะ แต่เมย์ชอบบรรยากาศแบบนี้มากกว่านะคะ เพราะมันจะทำให้ไม่ร้อนมาก นะ สวัสดีค่ะ มาสถานที่อีกที่หนึ่งนะคะ มันจะเป็น เดินตามเขานะคะ ตามเขาคลองน้ำไหลนะคะ เราจะไปดูสถานที่น้ำตกค่ะ มาดูสถานที่น้ำตกกันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน เห็นภาพไหมคะ ภาพตรงเมืองเขาแต่ก่อน สวยนะคะ ดูใกล้ๆ มาค่ะ ดูน้ำตกค่ะ สถานที่แห่งนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ ไปค่ะ ตามมีไปเลยค่ะ เราจะเดินตามถนน เล็กๆ สายทาง ตามมาเลยค่ะ บรรยากาศก็ไม่ค่อยร้อนนะคะ เพราะ ตอนนี้มันยัง เมฆบัง ก้อนเมฆบังพระอาทิตย์อยู่นะคะ แดดก็เลยไม่ออกค่ะ เสียงน้ำตกซู่ซ่าเลยนะคะ น้ำเย็น <laughs> ครึ้มๆแบบนี้ ถ้าอยู่ในป่านี่มันจะอากาศเย็นๆนะคะ แต่เมนี่ พร้อมทุกอย่างค่ะ เสียงน้ำดังมากนะคะ ถ้าจะไม่ได้ยินเสียงเมย์ก็ขออภัยด้วยนะคะ เมย์ไม่ได้ใช้ไมค์ค่ะ น้ำตกสวยนะคะ ก่อนหน้านี้เมย์ ไปอยู่ที่ ชื่อ เมืองเขาอิมสตัดนะคะ ตอนนี้มาอีกทางหนึ่ง ชื่อ Oberstdorf นะคะ ไวรัสโคโรนาทำพิษ เราต้องมาเดินเขาเดินป่ากันนะคะ ไปไปไป เดินเล่นกันค่ะ ปีนเขาปีนภูมานะคะ <laughs> เสียงน้ำสาดสวยมากเลยนะคะ ภูเขา ต้นไม้ สิ่งธรรมชาติสวยงามค่ะ เรามาลอดถ้ำกันนะคะ อุ้ยมันจะมืดมืดหน่อยนะคะ มีน้ำหยดจาก เขาด้วย อุ้ย เย็นเลยนะคะเนี่ย จะครึ้มๆหน่อยนะคะ สวยมากเลย เสียงดังไหมคะ ว้าว ชื่น อุ้ย อากาศหนาวมากเลยค่ะ เพราะว่าน้ำมันสาดขึ้นมานะคะ อุ้ยน้ำแรงมากค่ะ เราต้องเดินค่อมๆนะคะ เพราะว่า โขดหินนะคะ โขดหินบนหัวเม <laughs> เวลาเราเดินมานี่ต้องระวังนะคะ โขดหินค่ะ สวยมากค่ะ โอ้ เป็นหน้าผา ตกลงมานี่ทำไงคะเนี่ย ถ้ากล้องสั่นมากก็เมย์ก็ขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยด้วย มือเมย์จะสั่น เมย์ไม่ใช่มืออาชีพนะคะ <laughs> เราจะทางเดินนี่ไกลนะคะ ยังอีกยาวไกลเลย แต่สวยนะคะ เป็นธรรมชาติดีมากเลยที่นี่ เมย์ชอบ เหมือนฝนตกมากเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ฝนนะคะ แต่เป็นน้ำที่ตกออกมาจากเขาค่ะ ตกลงมาค่ะ เหมือนฝนตกค่ะ สวยมากเลย สวยสวยค่ะ อุ้ยน่ากลัว อันนี้ข้างบนนะคะ ตอนนี้ ได้ยินเสียงน้ำไม่มากแล้ว โทษทีค่ะ มือค่ะมือ อันนี้ เราจะย้อนกลับไปอีกนะคะ อันนี้ข้างบนเลยนะคะ เมื่อกี้พวกมีเดินผ่านน้ำคืออยู่ข้างล่างนู่นนะคะ อันนี้คล้ายๆเป็นหน้าผา ทางเดินย้อนกลับไปนะคะ ที่ลานจอดรถอีกนะคะ โอ้ย เมย์หอบเลยค่ะ ถึงออกกำลังกายก็ยังหอบอยู่นะคะ ทางเดิน ทางเดินกลับนะคะ ปีนเขา โอเคค่ะสำหรับเมย์ ตอนแรกพวกเมย์เดินอยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะอู้เห็นไหมคะ ตรงมีทางเดินนะคะนั่นแหละ ตอนนี้เมย์อยู่ข้างบนนะคะ อุ้ยบาดเสียวค่ะ บาดเสียวมากเลยค่ะ บาดเสียวมากเลย ทางเดินกลับนะคะ มีบันไดให้เดิน หอบเลยค่ะ <laughs> แต่ก็สนุกดีนะคะ เห็นสถานที่ต่างๆสวยงามตาค่ะ เมย์ว่าสวยแล้วเป็นธรรมชาติหูข้างบนเงียบมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีเสียงน้ำรบกวน บรรยากาศเลิศมากค่ะ อุ้ย ตอนนี้เมย์ไม่ได้ใช้เซลฟี่ ไม้เซลฟี่นะคะ มืออาจสั่นต้องขออภัยค่ะ เพราะว่าเมย์ ต้องล้วงกระเป๋าหลาย ช่อง ช่องกระเป๋า ทางเดิน เลิศเลไหมคะ บรรยากาศสิ่ง ธรรมชาติสวยงามค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มา แวะชมวิดีโอของเมย์นะคะเจอกัน ในคลิปหน้าค่ะนานๆทีนะคะ เอ๋ค่ะ <laughs> ตอนนี้ มาข้างบนเลยนะคะจะไปตรงลานจอดรถกันแล้วนะคะ นี่คือขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ เมื่อกี้พากันลงไป ตรงน้ำตกเดินใต้เขานะคะ โอ้อากาศเย็นมากค่ะแต่ข้างนอกนี่เห็นไหมคะแดดร้อนบรรยากาศรอบนอก สวยงาม สวยงามค่ะ แดดออกก็ร้อนเลยนะคะทีนี้ แต่ในถ้ำในป่าเมื่อกี้อากาศเย็นค่ะเย็นแต่ไม่เย็นมากนะคะ วันนี้เมย์เดินผ่านมาเห็นบัวบ้านเรานะคะ <laughs> น่ารักเชียวอันนี้รูปบัวนะคะ กระดิ่งบัวดังปุ้งปุ้งปุ้ง โอ้ยน้ำหมดซะละ นอนตากแดดเชียวนะคะ นอนตากแดดกันเลย <laughs> บรรยากาศเลิศมากค่ะ บรรยากาศดูเขาตัดไม้ไว้ ทำฟืนทำถ่านนะคะ สวยงามค่ะ